8 โมงครับ8 โมง
พี่เปา
ครับผม
พี่เปาครับสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
รบกวนทางนี้นิดนึงครับพี่
ได้ครับได้
เอ็มดีมานี่เอ็มดีไม่ต้องไปไม่ต้องไปมานี่มานี่
ให้พี่เปาให้พี่เปาคุย
ปล่อย
พี่ชายอยากจะคุยด้วยครับพี่
สวัสดีครับพี่ จำผมได้หรือเปล่าครับนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เป็นไงมาไงเนี่ย
ก็ ไอ้ตั้มมันเล้าครับพี่ตอนแรกก็แบบ ยังไม่ได้แบบตัดสินใจอะไรเงี้ยแต่ตั้มมันก็แบบเอ้ยพี่มาเรียกผมหน่อยอะไรเงี้ยครับ คุยกันแบบ ทั้งแชททั้งอะไรเงี้ยก็แบบก็ลองมาดู
มันเล้าก็เลยมาลองใช่ไหม
ก็อารมณ์เหมือนว่า ถ้าพูดตรงก็เหมือนว่าแบบก็ออกจากพื้นที่ safe zone ของตัวเองอะไรเงี้ยพี่ผมก็อยากลองแบบก้าวออกมาดู
แล้วเป็นไงบ้าง
มันก็ รู้สึกดีนะพี่รู้สึกโล่งดีมันก็ เป็นอะไรที่ใหม่ๆที่ผมยังไม่เคยทำไง มันก็แบบดีเลยครับพี่ดีเลยมันเป็นสิ่งที่ดีเลย
แล้วอาวุธครบยังไงวันนี้
ยังครับพี่ยังตีอยู่เลยครับพี่หาตีอยู่เลยครับ
บอกไปว่ามีไม้แล้วพร้อมชนด้วย
รีบตีนะรีบตีรีบตี มีไม้ยัง
ยังครับพี่ยังตีบูไม่ติดเลยครับพี่
มีพี่บอกมีเสียหน้า
แล้วที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
หมายถึงว่าเรื่องเก่าๆ
ทุกๆเรื่องใช่ครับใช่เป็นไงบ้าง
ก็ พยายาม move on อยู่ครับพี่ พยายามอยู่ครับ
ครับ
ดีขึ้นเยอะแล้วครับพี่ดีขึ้นเยอะแล้วครับดีขึ้นเยอะแล้วแบบโอเค
มันผ่านจุดที่แบบแย่ที่สุดมาแล้วใช่ไหม
ที่เรานั่นแหละครับพี่ ที่ผมไปหาพี่อยู่นั่นแหละอะไรที่เราคุยกันเลย
ก็
ประมาณนั้นครับพี่
เป็นกำลังใจให้ครับ ก็แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สตาร์ทาวน์
ขอบคุณครับพี่
ครับผมแต่ว่าเราก็ต้องตีกันนะ
พี่ ได้
แต่ครั้งนี้เราไม่ได้เป็น
ผมใส่สุดนะพี่
อ๋อแน่นอน แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงใส่สุดครับใส่สุดใส่สุดในเกม
ครับขอโทษอีกครั้งนะครับพี่วันนั้นมันขอโทษแบบไม่เป็นทางการขอโทษอีกรอบนึงครับพี่
ไม่เป็นไรเลยครับน้องไม่เป็นไรเลยครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ยิ้มว่ะยิ้มว่ะ
ถ้าตอนจบผมขอพี่เปาคุยกับแจ็คกี้ได้ปะ
ได้เสมอ
ได้ครับ
ได้เสมอได้เสมอได้เสมอ
ได้ครับ
พร้อมคุยอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้จิตวิทยาสายรุ่นน้องผมไปก็ได้
ได้ครับได้เดี๋ยวพี่คุยเองครับตอนนี้ สู้ๆครับแจ็คกี้แล้วก็ขอให้โชคดีในการ เส้นทางเดินใหม่ๆครับ
ได้ครับพี่
เป็นกำลังใจให้นะครับ
เอาแล้วเพื่อนรับผมไม่มาเหรอครับ ไอ้แม็กอะ ไอ้เจตี้อะครับ
อ๋อเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาถ้าเจตี้เดี๋ยวมาครับ
ไม่ใช่แม็กนั้นไม่ใช่แม็กนั้นไอ้เจตี้อะ
หัวแดงไงใช่ไหม
พี่เปาไปดูบุมรถไหมพี่
ไอ้นะ
ผมไปประมูลไปไหมครับพี่ผมไปอยู่นะ
เดี๋ยวไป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 ครับผม
เดี๋ยวรบกวนแค่นี้ครับพี่ผมมาหาพี่เฉยครับอันนี้เดี๋ยวคุยกันอีกทีก็ได้ครับ
แต่เราไม่ได้คุยเราไม่ได้คุยกันนานนะ
ไอเจตี้มันชื่อแม็ก
แต่เราไม่ได้คุยกันนานนะ
ใช่ครับพี่เป็นเดือนเลยครับ
เราอุ้ยอะไร
อะ
โอ้
ก็ผมรู้ไง
เรื่องนี้รายละเอียดลึกซึ้งอยู่พี่
ใช่เหรอ
แบบผมก็อยู่กับตัวเองบ่อยๆขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่เหรอ
อยู่กับตัวเองบ่อยขึ้นมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นมันก็ได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่างอะมันก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
เออ
ทุกอย่างโอเคแล้ว
ไม่ก็ต่างคนก็ต่างให้อภัยกันแล้วกันตามที่เราคุยกันไว้
ครับพี่ไม่มีปัญหาเลยครับพี่
เออ คิดถึงพี่บ้างปะ
โอ้โหพี่เสมอครับพี่เสมอครับ อ่ะต้องเอาก็บอกงี้ดีกว่าพี่อะผมอะรับสปอนแค่
ใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยเท
ไม่กี่เจ้า ผมรับพี่รู้อยู่แล้วว่าตอนนั้นช่วงนั้นผมนิสัยเป็นไงแบบ ผมไม่ค่อยรับอะไรง่ายๆแบบถ้าผมรับก็รับก็คือรับเท่านั้นถึงจะรับ แบบเราต้องรู้จักกับเจ้าแบบคนที่เป็นเอ้ยเขาเข้าหาเรายังไงอะไรเงี้ยพี่ผมไม่ชอบคนที่แบบมาหวังอะไรอย่างนั้นเกินผมก็เลยเลือกพี่คนเดียวพอ
อืม
วันนั้น
เข้าใจก็แล้วกลับมารันนี่ยาวๆป่ะหรือว่ามาชั่วครั้งชั่วคราว
อืมก็เดี๋ยวดูอ่ะพี่เดี๋ยวดูตามเหมือนว่าไง
เหรอ เออ ถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็อยู่ที่นี่ยาวๆก็ได้
ได้ครับพี่ขอบคุณนะครับ
จะได้ตีกันบ่อยๆไง
เอ้ย นานๆตีกันที
อะไรมาแค้นอะไรกันก็แบบมาตีกันบ่อยๆไง เออ ยินดีต้อนรับกลับบ้านน้อง
โอ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับพี่ชาย
ครับผม
ครับ
เป็นห่วงเสมอครับ ให้กำลังใจอยู่
โอ้เหมือนเดิมครับพี่
อืม
เช่นกันครับพี่
พอเห็นพอเห็นคนดูแบบลดอะไรเงี้ย
ครับ
ก็แบบ
อ๋อ
เออ ก็รู้สึกแบบ
เข้าใจเข้าใจ
รู้สึกแบบ
ผมว่าเรื่องนี้ผมก็ตกตะกอนอยู่นะพี่ผมก็คิดอยู่ว่า
ก็รู้สึกแบบเออไอ้เหี้ย
มันก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตนี่แหละ
อืม
ที่มันควรจะเจอ
แต่ถ้ามันมีโอกาส
เจอก็
เออ ถ้ามีโอกาสแบบแก้ไขอะทุกอย่างอะแก้ไขอะไรได้อะมันก็แบบ
ครับพี่
เออ ทุกคนก็ให้โอกาสอยู่แล้ว
ถ้าพูดตรงเรื่องนี้คือ น่าจะใช้ระยะเวลานานที่สุดแล้วครับพี่ในการ move on เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สิ่งที่นานที่สุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกคนมัน
แต่ว่า
เริ่มต้นได้เสมอ
ผ่านได้แล้วพี่ก็เลยแบบเอ้ยโอเคละไม่ค่อยคิดละไม่คิดอะไรละ
ตอนเนี้ยอย่างที่พี่บอกอะมันคือพายุลูกใหญ่ แล้วตอนเนี้ยมันมันมีแต่ดีขึ้นดีขึ้น
ครับ
ตอนเนี้ยน้องได้พิสูจน์เข้ามาที่เมืองนี้อยู่แก๊งนี้อยู่ไดมอนด์เฮดอะไรเงี้ยเดี๋ยวตีกับพี่อะ
ครับพี่ ครับ
ก็พยายามรักษาตรงนี้ไว้ พี่มองว่ามันมัน
ได้ครับ
work
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากเลยครับพี่
แต่ขออนุญาตอันนี้ถ้าสมมุติว่า ในเรื่องอะไรกันเนาะเหมือนเดิมนะอันนี้ถ้าจะบงจะบับอะไรก็เต็มที่ครับไม่ติดไม่ติดเลยไม่ติดเลย
ได้ ครับ ได้ครับ แล้วถ้าสมมติว่าพี่เห็นผมไปทำอะไรหรือว่าพวกแบบไม่ดีหรือว่ามันออกลูกนอกลู่นอกทางอะไรพี่ทักหรือว่าโทรมาได้เลยครับพี่ถ้าพี่เห็นพอดีอะไรเงี้ยสมมติพี่เลื่อนเล่น TikTok อะไรเงี้ย
เออ
หมายถึงว่าตอนนั่งเล่นอะไรเงี้ย
พี่สังเกตเราตลอดว่าเราปรับปรุงตัวดีขึ้นแล้วพี่สังเกตเราตลอดไม่ใช่เราพี่ไม่สังเกต
ได้พี่
พี่เห็นมึงไปอยู่ NBA กูเห็นมึงไปอยู่แก๊งนู้นแก๊งนี้กูเห็นมึงลากกูเห็นมึงช่วยวอกูดูมึงหมดแหละมึงขับเฟอร์ใช่ไหม
เอ้ย
ทำไมมึงอย่าคิดว่ากูไม่ดูมึงกูดูมึงตลอด
ครับพี่
แค่นั้นเอง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่แล้วตอนเดี๋ยวพี่ตอนตีอะยังไม่เจอเลย
แต่กู ยังไม่มายังไม่มา เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวรอเจอกับนี่ก็ได้เดี๋ยวเราคุยพร้อมนี่ก็ได้แหละคุยเขาเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เฮียหมัดอันนั้นเฮียหมัด
ใช่ครับเพื่อนเดี๋ยวเราคุยพร้อมกันก็ได้เดี๋ยวทำความรู้จักพร้อมกันเลยก็ได้
ได้ได้ ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวรอตอนมาอะไรเงี้ย
ไม่มีปัญหาครับผมยินดีครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ครับ
4 ทุ่มครึ่ง
ได้เลยครับ
5 ทุ่มตีกันครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคนะพี่เปาพี่
โอเค น่ารักมันก็น่ารักดีไม่มีอะไรเลย
ไปดูประมูลรถกับผมไหมพี่ป่ะ
ได้
มันก็แตกแล้วแก๊งมึงก็แตก
ข้าวเหรอ ข้าวเหรอ
หน้ากากหมีกระทืบกูหน้าเสื้อผ้า
เอามีรถพี่เปา
ไม่มีอ่ะไม่มีรถนี่รถใครผมไม่มีรถ
จะรอขับไปมันพี่ไปด
ไปเปิดรถให้คนนึงเองน้ำมีรถป่ะ
มีแป๊บนึง
พี่เปาไปอะไรพี่น้ำตาไหลครั้งเดียวทำไมพี่
อะไรไอสัตว์กูปกติเฮียจะไปตอนเดินจะไปโดนรถไหมเนี่ย
ไปพี่
ผมถามพี่ว่าพี่น้ำตาไหลทำไมพี่
กูไม่ได้เป็นไรกูปกติ
บั๊กเหรอพี่ไม่บั๊ก
ปามา
เขาเป็นประมูลรถเหรอ
ใช่ครับพี่เป็นประมูลเล็กครับพี่ แก๊งที่มี3 คัน